สวัสดีครับ พามาชมการซ่อมกล้องวงจรปิดที่ใช้งานในโรงเรียน กล้องชุดนี้เป็นระบบของ iMoo นะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด ตัว วันนี้ผมจะทำการซ่อมแซมกล้องตัวที่ แปด นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่อยู่บริเวณโรงอาหาร ตามภาพก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมืดอยู่นะครับ ไม่มีสัญญาณ ไม่มีการบันทึกภาพ ของ iMoo นะครับ ก็จะสามารถดูได้ผ่านแอปออนไลน์ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เมื่อเปิดไปที่แอปออนไลน์แล้วเปิดไปดูกล้องที่โรงอาหาร ก็จะพบว่ามันไม่มีการบันทึกนะครับ ไม่มีภาพแสดงผลออกมา ก็คือมันใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวกล้องนะครับที่ใช้งานที่โรงอาหารจะเห็นว่ามีสายสองเส้นด้วยกัน สายด้านบนเป็นสายไฟเลี้ยงกล้อง เป็นไฟกระแสตรงขนาด สิบสอง โวลต์ ส่วนข้างล่างเป็นสายสัญญาณใช้เสียบกับหัวสายแลนนะครับ โดยวิธีการติดตั้งเนี่ยช่างได้ทำการเดินสายไฟ ซึ่งเป็นไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเข้ามาในกล่องพักไฟ หลังจากนั้นก็จะใช้อะแดปเตอร์แปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เป็นไฟขนาด สิบสอง โวลต์กระแสตรงนะครับ เพื่อใช้เลี้ยงกล้อง ก่อนหน้านี้เนี่ยผมกับคุณครูอีกท่านได้ทำการมาเช็คไฟแล้วนะครับ ปรากฏว่าเช็คไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่ปลั๊กไฟเนี่ยพบว่าไฟไม่มานะครับ ก็เลยรู้เป็นเบื้องต้นแล้วนะครับว่าน่าจะมีปัญหากับระบบไฟที่มาเลี้ยงกล้อง แต่วันนี้ผมก็จะทำการเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจแล้วก็ทำการตัดสายไฟเส้นเดิม แล้วก็ใช้เทปดำพันไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการต่อสายไฟชุดใหม่เข้ามาเพื่อทำการเลี้ยงกล้องนะครับ โดยจุดที่จะทำการต่อไฟมาเลี้ยงกล้องเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากจุดที่มีกล้องเนี่ยประมาณ สิบ เมตรนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการสายไฟขนาด สองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ และใช้กิ๊บอลูมิเนียมในการเดินสายไฟ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเตรียมกิ๊บที่จะทำการเดินสายไฟก่อนนะครับ โดยการเสียบตะปูตัวสั้นๆเข้าไปในกิ๊บนะครับ กิ๊บก็จะมีด้านที่หยาบกับด้านที่เรียบนะครับ ให้ทำการสอดตะปูเข้าไปในด้านที่หยาบ พอเวลาเราเอาไปยึดกับสายไฟเนี่ย ด้านที่หยาบก็จะทำหน้าที่ในการยึดสายไฟไม่ให้สายไฟเคลื่อนไปเคลื่อนมา จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะทำการต่อสายไฟ เพื่อนำไฟกระแสสลับขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยไปเลี้ยงกล้องนะครับ บริเวณที่มีท่อร้อยสายไฟอยู่แล้ว ผมก็กะว่าจะใช้วิธีการใช้ cable tie รัดสายไฟไว้กับท่อเลยเพื่อที่จะได้สะดวกนะครับ ส่วนบริเวณที่ไม่มีท่อร้อยสายไฟเนี่ยผมก็จะทำการตอกกิ๊บอลูมิเนียมเข้าไปที่ไม้ โดยระยะของกิ๊บอลูมิเนียมที่ตอกเข้าไปที่ไม้เนี่ยผมไม่ได้ตอกในระยะชิดกันมากนะครับ ระยะห่างก็จากวิดีโอก็จะเห็นว่าใช้ตัวค้อนเนี่ยเป็นตัวกำหนดระยะห่างในการตอกตะปูนะครับ ตอกกิ๊บอลูมิเนียม ก็ระยะก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร จำนวนกิ๊บล็อกสายไฟอลูมิเนียมที่ได้เตรียมไว้เนี่ยในงานนี้เตรียมไว้อยู่ที่ สามสิบ ตัว หลังจากที่ได้ตอกกิ๊บยึดสายไฟไว้กับไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเดินสายไฟขนาดสองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับเข้าไปที่กิ๊บที่ได้ทำการตอกไว้ โดยผมนะครับจะเริ่มทำการเดินไปจากฝั่งของกล้องวงจรปิดก่อนนะครับ เดินย้อนไปที่ ตู้ควบคุมไฟ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ยากแล้วนะครับสำหรับการยึดสายไฟเข้ากับกิ๊บอลูมิเนียม สำหรับแนวการเดินสายไฟเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงมากนะครับ ต้องขออภัย เนื่องจากตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ตีเส้นไม่ได้เอาระดับน้ำนะครับ มาทำการกำหนดระดับในการเดินสายไฟ ระดับที่ทำการตีกิ๊บลงไปก็ใช้วิธีการกะเอานะครับ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ และบางจุดก็ต้องทำการตีกิ๊บหลบกับป้ายร้านค้าของโรงอาหาร หลบตะปูบ้างนะครับ แนวก็เลยขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตามที่เห็นเนี่ย เมื่อทำการเดินสายไฟจากจุดที่จะทำการติดตั้งกล้องไปยังตู้ควบคุมไฟเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็มาทำการต่อสายไฟนะครับ เข้ากับปลั๊กตัวเมียนะครับ ที่จะทำการเสียบกับอะแดปเตอร์ เพื่อแปลงเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ที่จะเอาไปเลี้ยงกล้องต่อ ผมเลือกที่จะทำการต่อปลั๊กไฟที่ฝั่งนี้ก่อน เพื่อที่การทำงานนั้นจะสะดวกขึ้น เพราะว่าถ้าหากทำการต่อสายไฟเข้ากับตู้ควบคุมไฟแล้วนะครับ การทำงานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเอาเบรกเกอร์ลงแล้ว แต่ก็ยังระแวงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีก็กลัวเหมือนกันว่าเบรกเกอร์เนี่ยมันมันตัดไฟได้จริงหรือเปล่า ผมก็ได้ทำการสอดสายไฟเข้าไปในกล่องพักไฟนะครับทำการต่อปลั๊กตัวเมียให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำตัวอะแดปเตอร์นะครับ กับตัวกล้องเนี่ยเข้าไปติดตั้ง แล้วก็ยึดปิดตัวกล้องให้เรียบร้อย มาจัดการทำการต่อสายไฟเข้ากับตู้ควบคุมไฟกันต่อนะครับ ซึ่งช่างก็ได้ทำการ วางระบบไว้เป็นอย่างดีนะครับ มีสายดินนะครับ มีระบบป้องกันไฟดูดไฟช็อตนะครับสำหรับตู้ควบคุมตู้นี้ ก็จะเริ่มจากการเปิดฝาครอบของตู้ควบคุมไฟออกก่อน เสร็จแล้วนะครับก็จะทำการสอดสายไฟเข้านะครับที่ด้านบนของตู้ควบคุมไฟ เอาเบรกเกอร์ควบคุมไฟลงนะครับ ทั้งลูกย่อยและลูกหลัก ทำการใช้ไขควงเช็คไฟว่าไฟมาปกติหรือเปล่าสำหรับตู้ควบคุมไฟตู้นี้ ทดสอบแล้วก็ปรากฏว่าไฟมาปกตินะครับทำการต่อสายไฟเข้าได้ จากนั้นก็ทำการปอกสายไฟนะครับ ต่อสายสีน้ำตาลเข้ากับเบรกเกอร์ย่อยนะครับ แล้วก็ต่อสายสีฟ้าเข้ากับ busbar neutral เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อ สายไฟเข้ากับตู้ควบคุมไฟ มาตรวจสอบกันว่ากล้องวงจรปิดที่โรงอาหารเนี่ยที่ผมใช้เวลาซ่อมมาประมาณเกือบสองชั่วโมงเนี่ยเสร็จแล้วจะสามารถใช้งานได้หรือยังนะครับ โดยการเปิดแอป iMo ขึ้นมานะครับ พอเปิดแอป iMo ขึ้นมาแล้วก็เลื่อนมาที่กล้องตัวสุดท้ายซึ่งเป็นกล้องที่โรงอาหาร ก็ปรากฏว่ามีภาพสัญญาณขึ้นแล้วนะครับ ก็แปลว่ากล้องเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการขยับปรับมุมกล้องนะครับ ให้ได้มุมที่ต้องการ แล้วก็ทำการล็อกกล้องให้แน่นก็เป็นอันเรียบร้อย มาดูที่ฝั่งกล่องบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะพบว่ามีภาพมีสัญญาณเนี่ยส่งมาบันทึกไว้ที่กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าสำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับสำหรับการซ่อมกล้องวงจรปิดที่โรงอาหาร ได้กล้องกลับคืนมาใช้งานเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ